จักรพรรดินีเซี่ยวเจินเซียนหรือจักรพรรดินีฉืออันพระพันปีหลวงสำเนียงฮกเกี้ยนว่าซูอันไทเฮาเป็นราชนิกุลชาวแมนจูในประวัติศาสตร์จีนสมัยราชวงศ์ชิงซึ่งมีบทบาทคู่กับซูสีไทเฮาและเชื่อกันว่าทรงถูกพระนางซูสีไทเฮาลอบปลงพระชนด้วยการถวายพระโอสถที่มีพิษเนื่องด้วยความขัดแย้งระหว่างสองพระองค์เองพระนางฉืออันทรงเป็นธิดาของมู่หยางอาหรือเชิงเอินโวข้าราชการชาวแมนจูจากเผ่าหนิวฮู่ลู่ที่ทรงอิทธิพลมากกับนางกี่หยางจากเผ่ากี่หยางมีพระนามเดิมว่าจิงเอ๋อนิวฮู่ลู่เข้าถวายตัวเป็นบาทบริจาริกาในปลายพุทธศตวรรษที่ 23 ราวช่วงปีพุทธศักราช 2383 ถึง 2400 และได้รับการสถาปนาเป็นพระวรชายาของมกุฎราชกุมารครั้งนั้นมกุฎราชกุมารมีพระวรชายาเอกอยู่แล้วคือพระนางสโกตาผู้ซึ่งสิ้นพระชนไปก่อนพระพัสดาเมื่อวันที่ 24 มกราคม ปีพุทธศักราช 2393 และต่อมาได้รับการเฉลิมพระนามว่าจักรพรรดินีเซี่ยวเต๋อเซียนในเดือนถัดมาหลังจากพระวรชายาสโกตาสิ้นพระชนจักรพรรดิเต้ากวางก็เสด็จสวรรคตด้วยยังให้มกุฎราชกุมารขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิเสินเฟิงเถลิงรัชกาลใหม่ราวปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2395 หลังพระราชพิธีจัดการพระบรมศพจักรพรรดิเต้ากวางสิ้นสุดลงนิวฮูลู่ก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระมเหสีและได้รับพระราชทานนามใหม่ว่าเจินผู้เพียบพร้อมไปด้วยกัลยาณีสมบัติและในราวปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมของปีนั้นก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีดังนั้นตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมปีนั้นเองเป็นต้นไปจึงมีประกาศให้เฉลิมพระนามอัครมเหสีเจินว่าจักรพรรดินีเจินเนื่องจากพระนางเจินไม่ทรงสามารถประทานพระโอรสให้แก่พระพัสดาได้นางเยเฮอนาลาผู้ซึ่งเข้าถวายตัวเป็นบาทบริจาริกาและสามารถให้โอรสแก่จักรพรรดิได้ในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2399 จึงได้รับการสถาปนาเป็นมเหสีตามลำดับชั้นวันที่ 22 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2404 ภายหลังสงครามฝิ่นจักรพรรดิเสียนเฟิงก็เสด็จสวรรคตขณะทรงลี้ภัยสงครามไปประทับณพระราชวังในเมืองเฉิงเต๋อมณฑลเหอเป่ห่างจากกรุงปักกิ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือเป็นระยะทาง 230 กิโลเมตรพระโอรสของพระมเหสีเย่เฮอนาลาซึ่งได้ทรงดำรงตำแหน่งมกุฎราชกุมารและในขณะนั้นมีพระชนมายุเพียง5 พรรษาจึงเสวยราชเป็นรัชกาลต่อมาพระนามว่าจักรพรรดิถงจื้อด้วยความที่ทรงพระเยาว์อยู่จักรพรรดิพระองค์ก่อนจึงได้ทรงแต่งตั้งคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไว้ โดยมีอัครมหาเสนาบดีคือซู่ซุ่นเป็นประธานโดยคณะผู้สำเร็จราชการได้ประกาศเฉลิมพระนามสมเด็จพระอัครมเหสีเจินเป็นซูอันไทเฮาและพระมเหสีเย่เฮอนาลาเป็นซูสีไทเฮาตำแหน่งฮองไทเฮานี้เรียกเป็นภาษาไทยว่าสมเด็จพระพันปีหลวงอย่างไรก็ดีพระนางซูสีซึ่งทรงปรารถนาพระราชอำนาจทางการเมืองได้ทรงก่อรัฐประหารขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2404 เป็นผลสำเร็จด้วยความช่วยเหลือของบรรดาเชื้อพระวงศ์และข้าราชการที่จงชังคณะผู้สำเร็จราชการส่งผลให้บรรดาผู้สำเร็จราชการถูกกล่าวหาว่าใช้อำนาจในทางไม่ถูกต้องและกล่าวโทษว่าเป็นกบฏต้องโทษประหารชีวิตสมเด็จพระพันปีหลวงทั้งสองพระองค์จึงได้ว่าราชการอยู่หลังม่านแทนสมเด็จพระจักรพรรดิถงจื้อที่ทรงพระเยาว์อยู่ในประเทศจีนนั้นมักออกพระนามพระนางซูอันว่าสมเด็จพระพันปีหลวงฝั่งตะวันออกเพราะทรงประทับอยู่พระราชวังจงฉุยฝั่งตะวันออกและพระนางซูสีว่าสมเด็จพระพันปีหลวงฝั่งตะวันตกเนื่องจากมักประทับยังพระราชวังฉือซิ่วฝั่งตะวันตกในต้นพุทธศตวรรษที่ 24 พระนางซูอันและพระพันปีหลวงฉือสีทรงปฏิบัติหน้าที่ด้วยกันในตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนจักรพรรดิถงจื้อถึงแม้โดยนิตินัยพระนางซูอันจะทรงดำรงอยู่ในพระสถานะสูงกว่าพระนางซูสีแต่ด้วยความที่ไม่ใฝ่พระทัยในทางการเมืองและทรงพึงพระทัยในความสันโดษมากกว่าทำให้พระนางซูสีผู้มีบุคลิกลักษณะในทางตรงกันข้ามได้ซึ่งพระราชอำนาจทางการเมืองไว้โดยพฤตินัยแต่เพียงพระองค์เดียวพระพันปีหลวงฉืออันทรงมีบทบาทในทางการเมืองน้อยครั้งมากและครั้งที่โดดเด่นที่สุดคือในปีพุทธศักราช 2412 ซึ่งอันเต๋อไห่หัวหน้าขันทีในพระราชสำนักและคนสนิทของพระพันปีหลวงฉือสีได้เดินทางลงใต้เพื่อไปซื้อหาอาภรณ์ลายมังกรจำนวนหนึ่งสำหรับไปจัดทำเป็นเครื่องทรงของพระพันปีหลวงฉือสีเมื่อไปถึงมณฑลชานตงกลับแสดงอำนาจบาตรใหญ่โดยอ้างว่าเป็นผู้แทนพระองค์พระพันปีหลวงฉือสีและรีดนาทาเรนเอาทรัพย์สินจากประชาชนส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนทั่วไปผู้ว่าราชการมณฑลจึงทำหนังสือกราบบังคมทูลสมเด็จพระพันปีหลวงผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทั้งสองพระพันปีหลวงฉืออันเมื่อตรัสแล้วก็มีพระราชสวนีให้มณฑลจัดการจับกุมและประหารขันทีอันเต๋อไห่โดยไม่ชักช้าว่ากันว่าการสั่งประหารอันเต๋อไห่นี้ทำให้พระพันปีหลวงฉือสีไม่ทรงพอพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งในวันที่ 12 มกราคม ปีพุทธศักราช 2418 จักรพรรดิถงจื้อเสด็จสวรรคตโดยไม่มีพระราชโอรสจึงทำให้ต้องมีการเลือกฮ่องเต้พระองค์ใหม่ซึ่งพระพันปีหลวงฉืออันเลือกพระโอรสของเจ้าชายกงเป็นจักรพรรดิพระองค์ใหม่ แต่พระนางซูสีไทเฮาผู้มีอิทธิพลในราชสำนักเหนือกว่าพระนางซูอันไทเฮาในขณะนั้นได้เลือกเจ้าชายใจเทียนสมเด็จพระจักรพรรดิกวางสูในอนาคตพระโอรสเจ้าชายชุนที่หนึ่งซึ่งการเลือกองค์ชายใจเทียนเป็นจักรพรรดิพระองค์ใหม่โดยมีพระพันปีหลวงฉืออันและพระพันปีหลวงฉือสี่เป็นผู้สำเร็จราชการร่วมกันวันที่ 8 เมษายน ปีพุทธศักราช 2424 ระหว่างทรงออกขุนนางตอนเช้าพระพันปีหลวงฉืออันทรงรู้สึกไม่สบายพระองค์จึงเสด็จกลับพระราชฐานและเสด็จสวรรคตในบ่ายวันนั้นการที่วงคตโดยปัจจุบันทันด่วนของพระพันปีหลวงฉืออันสร้างความตื่นตะลึงแก่ประชาชนทั่วไปเพราะพระสุขภาพพลานามัยของพระนางอยู่ในขั้นดียิ่งยวดเสมอมาแต่ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วในจีนว่าเป็นพระพันปีหลวงฉือสี่ที่ทรงวางพระโอสถพิษแก่พระพันปีหลวงฉืออันอย่างไรก็ดีข่าวลือดังกล่าวยังไร้หลักฐานยืนยันข้อเท็จจริงและนักประวัติศาสตร์ไม่ยอมรับอย่างเต็มร้อยในเรื่องการวางพระโอสถพิษดังกล่าวแต่สันนิษฐานกันว่าพระพันปีหลวงฉืออันประชวรพระโรคลมปัจจุบันโดยอ้างอิงบันทึกทางการแพทย์ที่ปรากฏอยู่ในเอกสารทางประวัติศาสตร์สมัยนั้นการสิ้นพระชนม์ของพระพันปีหลวงฉืออันส่งผลให้พระพันปีหลวงฉือสี่ทรงเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินแต่เพียงผู้เดียวอย่างเต็มพระองค์พระพันปีหลวงฉืออันทรงได้รับการเฉลิมพระนามาภิไธยหลังเสด็จสวรรคตแล้วว่าสมเด็จพระจักรพรรดินีเซี่ยวเจินฉืออันยูชิงเฮอจิงเฉิงจิ้งอี้เทียนเจอเชิงเซียนเรียกโดยย่อว่าสมเด็จพระจักรพรรดินีเซี่ยวเจินเซียนทั้งนี้พระศพพระพันปีหลวงฉืออันได้รับการบรรจุณสุสานหลวงราชวงศ์ชิงฝ่ายตะวันออกห่างจากกรุงปักกิ่งไปทางตะวันออกเป็นระยะทาง 125 กิโลเมตรเคียงข้างกับพระศพของพระพันปีหลวงฉือสี่และจักรพรรดิเสียนเฟิงพระพันปีหลวงฉืออันนั้นเป็นที่เคารพยำเกรงเพราะมีพระจริตอ่อนโยนและมีพระเมตตาซึ่งตรงกันข้ามกับพระพันปีหลวงฉือสี่โดยสิ้นเชิงที่ผู้คนยำเกรงเพราะมีพระจริตดุดันโหดร้ายและเจ้าเล่ห์พระพันปีหลวงฉืออันทรงเอาพระทัยใส่ผู้คนรอบข้างเป็นอย่างดีจึงทำให้ทรงได้รับการเคารพจากจักรพรรดิเสียนเฟิงและจักรพรรดิถงจื้อพระโอรสของพระพันปีหลวงฉือสี่เป็นอย่างยิ่งแม้ทรงมิใช่พระชนนีแท้ๆก็ตามแม้แต่จักรพรรดิกวางซี่ขณะทรงพระเยาว์ก็ทรงเคารพพระพันปีหลวงฉืออันเป็นอย่างมากความที่มีพระอุปนิสัยแตกต่างกันคนละขั้วของสมเด็จพระพันปีหลวงทั้งสองพระองค์นี้ทำให้พระพันปีหลวงฉือสี่ทรงพระดำริว่าพระพันปีหลวงฉืออันเป็นหญิงเบาปัญญา หาความสามารถมิได้ ไม่ใส่ใจกิจการทั้งปวงเอาเสียเลย และลับหลังก็มักทรงพระพิโรธ พระพันปีหลวงฉืออันอยู่เป็นนิจ ผู้คนจึงเชื่อกันว่าการสิ้นพระชนม์อย่างปัจจุบันทันด่วนของพระพันปีหลวงฉืออัน ผู้มีพระพลานามัยเป็นปกติเสมอนั้น เป็นการกระทำของพระพันปีหลวงฉือสี่ อย่างไรก็ดี นักประวัติศาสตร์หลายรายกล่าวว่า ด้วยความที่พระพันปีหลวงฉืออัน มีพระอุปนิสัยเช่นนั้น ทำให้มีพระจริยวัตรเอื่อยเฉื่อย ไม่ใส่ใจกิจการทั้งปวง และเห็นแก่พระองค์มากกว่าส่วนรวมเช่นที่พระพันปีหลวงฉือสี่ทรงพระดำริ แต่พระพันปีหลวงฉือสี่นั้น เป็นหญิงแกร่งที่ทรงมีคุณสมบัติเหมาะสมจะเป็นผู้นำคนได้ กระทั่งในยามที่ประเทศจีนประสบปัญหาใหญ่หลวง พระพันปีหลวงฉือสี่ก็เอาพระทัยใส่ไม่อนาทร แต่พระพันปีหลวงฉืออันกลับเมินเฉย เพราะโปรดพระชนชีพที่เรียบง่ายในพระราชวังมากกว่ากิจการที่ยุ่งยาก